สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ จากทางร้านเรานะครับ ตู้ B1018 ก็ยังขายดีถล่มทลายขายแบบว่าไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ขายแบบว่าควายตายควายล้มนะครับ ขายแบบไม่มีอะไรมาผสมนะครับ ขายดีจริง ๆ นะครับ นี่เลย วันนี้ก็จะปิดไปอีก 6 ใบนะครับ แต่ตัวนี้ 6 ใบเลยนะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทนะครับ พร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ 7,000 แต่ว่าตัวนี้มันเป็น <laughs> แบบว่าลูกค้ามาให้เราประกอบดอกให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไซส์ดอกที่จะไซส์ตัวนี้นะ B1000 นี้เป็นดอกที่แบบว่าเป็นตู้ที่แบบว่ารองรับดอกได้ทุกดอกเลยนะครับ แบบว่าเสียงดีจริงครับ เสียงดีจริง ถ้าไม่นั้นมันไม่ครองตลาดมาถึงแบบว่าทุกวันนี้หรอกครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกขนาดกันก่อนดีกว่านะครับ ขนาดความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ 70 นะครับ ลึก 74 นะครับ ความแบบว่าความกว้างนะ 60 นะครับ ความกว้าง 60 นะครับ นี่ เบ้าที่เราไซส์ก็จะเป็นเบ้า 4 นิ้วตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ 6 ใบนะครับ เป็น no logo นะครับ เพราะว่าเป็น ของลูกค้าแบบว่าพี่เขาบอกว่าเอา no logo ได้ไหมก็จัดให้เลย เพราะว่าพี่เขาจะไปติดเป็นแบรนด์ของพี่เขาเองนะครับ นี่เลย 6 ใบนะครับ ที่เราจะประกอบนะ มีกัน 6 ใบเลยนะครับ เป็น no logo นะครับเพราะว่าพี่เขาจะต้องไปติดเป็นแบรนด์ของพี่เขานะครับ วันนี้เราก็จะมาประกอบดอกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนประกอบดอกให้ดูด้วยนะครับ ดอกที่พี่เขาใช้ก็จะเป็นดอกอะไร เอ่ยก็ ไปดูกันได้เลยนะครับมาไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเราก็มาถึงขั้นตอนการ ใส่สายนะครับใส่สายเข้าดอกนะครับ นี่เลย อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ย แดงเข้าแดงนะครับดำ <laughs> ดำเข้าฟ้านะนี่มันน่าจะเป็นแดงเป็นบวกนะครับ ฟ้าน่าจะเป็นลบนะครับ ตัวนี้นะ นี่เลยนะครับ เราก็ทำการใส่ดอกอย่างนี้เลยนะเนี่ย เลยครับ นี่เห็นไหมแดงเป็นบวกนะครับ ฟ้าเป็นลบนะครับ ดอกนี้เป็นดอกซาวเทคนะครับ เป็นดอกซาวเทคจากลูกค้าแบบว่าให้เรามาประกอบให้นะครับ เนี่ย นี่เลยใส่ลงไปเลยครับ นี่ ครับดอกซาวเทค6ใบเลยครับ6ใบเลยนะครับ นี่เลย ประกอบดอกหมดเลยครับ ส่งลูกค้านะครับ ส่งลูกค้า ลูกค้าอยู่ปทุมธานีนะครับ ตัวนี้ไม่ไกลจากเรามากเลยนะครับ นี่เลย เพราะว่าเราก็อยู่เขตบางแคนะครับ เนี่ย ใส่ลงไปสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม จะได้ยินเสียงประกอบฉากเลยนะครับ เพราะว่าเราทำงานจริงนะครับ เราไม่แบบว่าไม่ได้แบบโม้นะครับ เราทำงานจริง ๆนะครับ นี่เลย แดงเข้าแดงนะครับพ้าเป็นลบนะครับพ้าก็เอาเข้าดำไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดอกนะครับ ตัวนี้เป็นดอกซาวเทคนะครับ น่า ดอกซาวเทคน่าจะราคาหลายตังค์อยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่เลย ซาวเทคนะครับ ตัวนี้ มา สวยๆนะครับ วันนี้6ใบนะครับ6ใบไม่ติงไม่ติงนางๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้6ใบนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ประกอบส่งลูกค้านะครับแต่ตัวนี้เราจะเป็น no logo นะครับ อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนั่นแหละครับ ว่าเป็น no logo ลูกค้าเขาก็เอาไปเล่นแล้วก็ไปติดเป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับ เพราะว่าดอกก็คุณลูกค้าก็ส่งมาเลยนะครับ ส่งมา6ดอกเลยมาให้ทางร้านเราประกอบให้เลยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆอยาก แบบว่ามีดอกอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ถ้าอยากได้มาเอาตู้ที่ร้านเราก็แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลย ให้ถือดอกมาใส่มาแมทกับตู้ทางร้านเราเลยนะครับ มา เสร็จแล้วนี่6ใบ6ใบเลยนะครับ6ใบเลย6ใบเลย นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ ให้ดูสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนยิงดอกให้ดูด้วยนะครับ นี่6ใบนะครับ เดี๋ยวตอนให้ดูตอนยิงตะแกรงด้วยครับ อ้าวพี่ๆน้องๆผมเผลอนิดเดียวครับเพื่อนผมยิงจะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนผมยิงจะเสร็จแล้วนะเสร็จไปกี่ใบแล้วเนี่ยโอ้ยเสร็จไป3ใบแล้วนะครับ เนี่ยโอ้ย3ใบซะแล้ว แป๊บเดียวนะครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ย โอ้ยนี่เลย มีเสียงประกอบฉากจากเสียงสวรรค์ที่แปลว่าเสียงละมุนไพเราะนะครับ เพราะว่า เราทำงานจริงๆนะครับ เน้นเสียงจริงเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดต่อ ผมจะไม่อะไรเลยนะครับ ผมจะลงแบบเพียวๆเรียลไทม์แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูในไงครับ ว่าเราทำงานจริงหรือเปล่าเอ้ยไอ้นี้มันตัดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เลยนะครับ ไม่ตัดต่อเลยครับ ให้ฟังเสียงชัดๆเลยนะครับ น่าจะเข้าแบบว่าเข้าลำโพงแบบว่าทุกรูทุกบาทยิงนะครับ บาทยิง <laughs> ไม่ใช่บาทยิงนะครับ คนยิง <laughs> นี่เลยนะครับ นี่เลย ให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ6ใบครับชิวๆนะครับ การทำงานวันที่9สิงหาคมผมเนี่ย วันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยกับการทำงานนะครับ ขอให้มีความสุขไว้นะครับ ยิ้มสู้งานนะครับ เนี่ย เลยสวยๆครับสวยๆ6ใบปิดไปเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนยิงตะแกรงให้ดูด้วยนะครับ ว่า ยิงกันยังไง ไม่ใช่นะครับ เราก็ยิงกันปกตินั่นแหละครับ เนี่ยเลย6ใบนะ เนี่ย เห็นไหม ที่จริงงานก็ยังเยอะนี่เห็นไหมครับแต่ส่งวันนี้แหละครับมันเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับว่าชุดเครื่องเสียงมันเป็นยังไงนะ ต้นคลิปผมถ่ายแวบเดียวให้ดูนะครับ มาดูการยิงเลย เนี่ยเราต้องดันขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าดอกชาเทคมันเป็นดอกที่แบบว่า น่าจะเล็กเล็กหน่อยเพราะว่าเราทำ วงรอบยิงดอกที่8เนี่ยน่าจะแบบเราทำมาตรฐานไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีดอกแบบว่าโครงใหญ่โครงเล็กนะครับ ผสมปนเปกันไปนะครับไม่เป็นไรนะครับนี่ ให้ดูชัดๆเลย นี่จังหวะการยิงจังหวะการลงนะครับของน็อตเนี่ย ไม่ตัดไม่ต่อมันแล้วคลิปนี้ไม่ตัดไม่ต่อมันแล้ว เสียงเอฟเฟกต์เสียงลมเสียงอะไรผิวไหวเนี่ย ให้มันเข้ามาเลยนะครับให้มันเข้าให้เข้าลำโพงเข้ากล้องมาเลยนะ มาถึงขั้นตอนที่เราจะใส่ตะแกรงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนใส่ตะแกรงนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงขั้นตอนการยิงตะแกรงแล้วนะครับนี่เลย นะ ยิงแบบเฟี้ยวๆเลยนะครับโอ้ย กล้องผมมันน่าจะไม่ได้นะเพราะว่ากล้องไม่ราคาไม่ โทรศัพท์มือถือผมเนี่ยราคาไม่สูงครับก็เลยจะชัดหน่อยไม่ชัดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆน้องๆนี่เลยนะครับ รวมๆไปเลยนะครับใบนี้ยิงตะแกรงไปแล้วก็จะแพ็คส่งไปลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ติดโลโก้นะครับเพราะว่าลูกค้าแค่ส่งดอกมาให้ทางร้านเราประกอบนะครับเราก็จะส่งกลับให้พี่เขาไปติดโลโก้เองเป็นแบรนด์ของเขาเองเลยนะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับ ก็จะเสร็จไปอ่ะเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมถ่ายคลิปไม่ทำงานอู้งานหรือเปล่า มาเดี๋ยวผมก็จะถ่ายตอนผมยิงให้ดูด้วยเหมือนกันนะครับจะช่วยๆกันกับเพื่อนนี่แหละครับ นี่นะครับ เราก็ทำการยิงตะแกรงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆ นี่เลยนะครับ ตะแกรงที่เราใช้นี่ไม่ใช่ตะแกรงที่แบบว่าปั๊มจากไทยนะครับ เป็นตะแกรงนำเข้านะครับ พี่ๆน้องๆดูเลยละเอียดนะ สีมันละเอียดเนียนกริบเลย เห็นไหม เนียนกริบเลยนะครับ นี่เลย วันนี้ก็ปิดไปอีก 6 ใบนะครับ ปิดไปอีก 6 ใบนะครับ ก็พี่ๆน้องๆดูมาถึงตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่แบบว่าดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ว่าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูตู้อะไรคลิปหน้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเด้อ